วัดกันวัดกันไปเลยเนี่ยวัดวัดกันวัดวัดวัด วัดวัดวัดกันกันไปเลย คูณสิบ หมื่นสองคูณสิบ รู้เรื่องนี่ครับ เอาละครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม มังกรแห่งโชคลาภนะครับผมมา มาเราดูตารางการจัดกันนิดนึงเลยว่า เป็นยังไงไป ตารางการแจกคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่าตารางการแจกคร่าวๆนะครับผมมา เริ่มขยับเป็นก่อนเลยดีกว่าครับผมเป็นห้าทีก่อนนะครับผมไปฮะ ลุยฮะ เบ็ดห้าสิบทีสิเออพูดไปแล้วเมื่อกี้เออ โหลดไปสู่ไว้หมุนฟรีแปดที ถือว่าเรื่องงานมายามดีอยู่ โอเคห้าร้อยห้าสิบ โอเค ค่อยๆไหลค่อยๆไหลไป ค่อยๆไหลไป อ่าอ่าอ่า ค่อยๆไหลค่อยๆไหลไป ค่อยๆไหลไป ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบชิวๆเราชิวๆกันไป คูณสองหกร้อยโอเค ชิวๆกันไปค่อยๆไป สวย โอ้ย งามว่ะ มางามอยู่มางามอยู่ คูณห้าห้าพันดิ มามาแจมอยู่นะ มาแจมอยู่มาแจมอยู่ อุ้ยเป็นห้าร้อยปีมาดิ เฮ้ยหมุนฟรีไปขอหมุนฟรีหน่อย
Nice. 漂亮
ห้าพันว่ะ สิบทีไป
哇！赞。
อืม
Nice.
อืม หุย หุยไม่ออกจริงอ่ะ เออโอ้โหไม่ออกจริงอ่ะ เฮ้ย โอ้โหไม่ออกเลยเหรอ bet พันแม่งละ มา bet พันแล้วนะ เออ bet พันแล้วแล้วกูสิบด้วย
恭喜恭喜！
สวย สวย
哦，
คูณห้า เออสามพัน โอ้ยแล้วคูณห้าอีก อือสี่พัน คือแบบว่าต้องคือคือไล่คือแบบต้องขยับ bet แบบตึงๆอ่ะคือแบบตึงๆเลย วัดกันวัดกันไปเลยเนี่ยวัดวัดกันวัดวัดวัด
真是太好
วัดวัดวัดกันกันไปเลย คูณสิบ หมื่นสองคูณสิบ รู้เรื่องนี่ครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม